พาเบิ่งสวนจ้ายามบ่าย ยามบ่ายต้นไม้หลากหลายจ้า นี่สับปะรดสีงามงามดอกจ้าทุกคน ดีแต่ว่ามันเป็นสับปะรดที่บ่ค่อยให้น้ำก็ได้แหมจ้า ไม่ต้องรดน้ำบ่อยก็ได้จั่งซี้แหม โชคดีไปจ้า แต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย คันบ่รดน้ำ มื้อหนึ่งหรือมื้อสองมื้อนี่ แห้งเหี่ยวจ้า แต่ว่าสับปะรดสีนี่อยู่ได้โดนอยู่แหมจ้า คงทน เนี่ย งามพร้อมเด้อจ้า กำลังอันนี้ใหม่เนาะ อันนี้ก็ทนอยู่เด้จ้า นี่ดอกอีหยังก็บ่รู้ละจ้าเนี่ย งามงามจ้า อันนี้ก็ทนแดดทนฝนดีอยู่จ้า แต่ว่าอย่างอื่นนี่บ่ได้ค่ะ ดอกก็งามงามจ้าทุกคนนี่ จักแม่นดอกอีหยังดอก มื้อนั้นนั่นเฮ็ดคลิปไปแล้วจ้า แต่ว่าบ่รู้ว่าชื่อว่าหยัง เดี๋ยวสิลองถามคุณหมอเพิ่นเบิ่งอยู่ดอกจ้า เพราะว่าเพิ่นหามาปลูกเนาะ เนี่ยแม่จ้า ฝนบ่ตกค่ะทุกคน ฝนบ่ตกจ้า อยู่จันทบุรี บริเวณนี่แม่จ้า บริเวณที่ข่อยอยู่นี่เนาะ ที่ข่อยมาเฮ็ดงานอยู่แม่จ้า มาอยู่นำเพิ่นได้ 7 ปี 8 ปีนี่ 7 ปีเต็มๆ ล่ะจ้า ทุกปีก็ดีอยู่เด้จ้า แต่ว่ารอบนอกอาจจะดีนะ แต่ว่าอยู่ในเมืองหม่องที่ข่อยอาศัยอยู่นี่บ่ตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วเด้จ้าทุกคน ไปเบิ่งในคลิปของคนอื่นๆ ช่องอื่นๆ เนาะ ก็มีแต่ฝนตกน้ำท่วม น้ำท่วมเข้า โดยเฉพาะอยู่บ้านเกิดข่อยอยู่กาฬสินธุ์นะแม่ทุกคน ในหมู่บ้านที่ข่อยอาศัยอยู่อำเภอกุฉินารายณ์น่ะเนาะ หม่องที่อยู่น่ะ บ้านสามขาบ้านข่อยอะเนาะ น้ำท่วมเข้า เห็นมีเอื้อยคนหนึ่งเพิ่นเฮ็ดคลิปลงแม่น้ำท่วมเข้า ข้าวสิตายแล้วจ้าทุกคน ตะลิโตน <laughs> ลิโตนข้าว คันน้ำหลายๆ จั่งซั้นก็อยากเมือตึกสะดุ้งแหม มักคักทุกคนเด้อ มักคักจ้า มักตึกสะดุ้ง อันนี้ก็จักแม่นหยังดอกจ้านี่ จักแม่นชื่ออิหยังดอกจ้านี่ งามงาม แต่กี้หลายคัก หลายคัก หลายคักจ้า เอาออก ก็ซั้นมันจั่งใดล่ะ มันแย่งอาหารต้นอื่นเนาะ บอนสีก็มีอยู่กระจุกหนึ่งจ้า งามคือกัน แต่ว่าบ่รู้ชื่อ สรุปแล้วคือต้นหมอกต้นไม้ที่คุณหมอเพิ่นหามาประดับนี่แหมจ้า บ่ฮู้ชื่อนำเพิ่นเด้จ้า เพราะว่าถึงสิอยู่นำกัน แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถามข่าวกันแหมจ้า บ่ค่อยได้คุยกัน บ่ค่อยได้ถามไถ่กัน แต่ละมื้อแต่ละเว็น ถึงสิอยู่บ้านหลังเดียวกันนะ แต่ว่าบ่ค่อยได้ถามอันนั้นอันนี้เพิ่นเนาะ เพราะเฮาก็อยู่ในคนละสถานะเนาะ เพิ่นเป็นเจ้านาย เฮาเป็นคนทำงานให้เพิ่นนั่นนะ แต่ว่าก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าอันนั้นอันนี้ดอก แต่ว่าเฮาก็มีความเกรงอกเกรงใจเพิ่นเนาะ เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะทุกคน เดี๋ยวไปหาเฮ็ดเวียกอย่างอื่นต่อก่อนจ้า เบิ่งแหน่ล่ะจ้าทุกคน แห้งแห้ง หดน้ำแล้วเด้อจ้าเช้านี้ แต่ว่าตอนแลงนี่บ่รู้ว่าสิรดหรือบ่ แต่ว่าคันแดดแฮงช่วงบ่ายก็สิรดอยู่จ้า ลาไปก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปนี้ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะทุกคน